สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอดัมอินดี้คือเก่าครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่ง พ่อกัน เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวไอ้เมนู ไอ้อิหยังก็พ่อ
อ้อมกบ
อ๋อมกบครับผม มื้อนี้พ่อกันสิมาเฮ็ดเมนูอ๋อมกบให้เบิ่ง ฝีมือพ่อกันอ๋อมกบนี่ปะโถ บ่อยากสิพากย์โอ้เพิ่นสับแล้วครับผมนี่ มาบ่ทันถ่ายบ่ทัน ตอนนี้เพิ่นสับแล้ว สับเป็นชิ้น บ่ได้ฟักนะครับนี่อันนี้เพิ่นสับเลย เพิ่นสับให้เป็นชิ้นละเอียดละเอียดมันบ่ละเอียดดอกโคโลเคเลียนี่นะ
มันบ่แม่นผัดกะเพรา ผัดกะเพราบ่ได้สับละเอียดเพิ่นล่ะ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดของเพิ่น สำหรับ ใครที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเด้อ มานี่ มาเบิ่งหลายๆขั้นตอน นี่ พวกกันก็ได้ตำพริก ตำพริกใส่กับหยัง
ก็ใส่ตะไคร้ครับ
ตำพริกใส่ตะไคร้
หอม
กับหอม
หัวหอม
หัวหอม ใส่หัวหอม
หัวหอมแดง
ตำพริกใส่ตะไคร้ใส่หอมแดง ตำใส่ตำละเอียดแล้วก็ เอาใส่ ไอ้หม้อน้อยๆนี่ล่ะ ใส่หยังนี่ ปลาร้า นี่ก็สิเป็นขั้นตอนการใส่ปลาร้าเนาะครับเนาะนี่ สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมคลิปคลิปนี้ว่าโอ้ยคือพากัน เฮ็ดโดนแท้คือบ่ตัดคลิปบ่ตัดหยัง ผู้ใดอยากเบิ่งเร็วๆก็ กดเร่งความเร็วเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่า อยากจะถ่ายแบบให้เบิ่งแบบบ้านๆเลย ให้เบิ่งแบบบ้านๆเลยครับผมนี่ ใส่ปลาร้าใส่ชูรสเข้าไป ผงนัว ทีนี้เพิ่นก็สิเอาขึ้นตั้งเตา ใส่ได้เนาะจุดอะ ตับ ตับ ว้าวบาทเดียวเลยว่ะ มันแน่นอนแท้ว่ะ บ่เห็นเลยวะ เห็นบ่คุณน่ะ ปัดโธ่ จุดปั๊บควนปุ๊บเลยเนี่ย เติมน้ำเปล่าเข้าไปครับผม เป็นรสลักษณะแบบนี้ ใครที่เขามาเบิ่งเรา อยากจะลองเอาไปเฮ็ดกิน เอาไปกินได้เด้อครับเด้อนี่แหละ สูตรพ่อกันคือเก่ามื้อนี้ สูตรพ่อกันคือเก่า เบิ่งผักเขียเพิ่งไปเอามาพี่ ออมใส่ผักเขียนะครับมื้อนี้ ออมใส่ผักเขีย บักเขียนี่ มักชิ้นใหญ่ก็ซอยใหญ่มักชิ้นน้อยก็ซอยน้อยเนาะ มันหดบ่หดเนาะ
มันก็เหี่ยวคือเก่า
แต่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้มันก็หดครับ เอาใส่หน่อยเถอะ
ใส่น้ำหน่อย
ฮะ ใส่หน่อยเถอะ
เอาใส่ไปไร นกข้างหมอใส่หลายๆตัว
โอเค อ๋อใส่น้ำ
ล่าง
ล่าง อ๋อมกบนี่ <coughs> เพราะว่ากินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่อันนี้แซ่บ
ได้ทั้งสอง
เอาแซ่บสุดติ
ไม่ใช่เอาไปกินข้าวเหนียวแล้ว
ฮะ
อีสานนะ <laughs> นี่ข้าวเจ้าก็แซ่บ มันเป็นน้ำเนาะ
ข้าวเจ้ามันต้องผัดกะเพรา
ไม่ได้เกี่ยวหรอก มันก็คนเฮ็ดกิน
ล่างครับผมล่าง ขั้นตอนล่าง ฮะ
ตาย วัน
ลืมคนซอยเพิ่น
มันมีคนหมอ
พากันได้เบิ่งต้องคุณบางนี้ไม่คนครับ เดือดละ หอมเป็นหอมครับผม ผมลืมบอก กบสดๆนี่จะเป็นพ่อกันเพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นสิ เอากบอะ ไปเผาไฟก่อนนะครับนี่พ่อกันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะเอากบไปลนไฟดอกภาษาบ้านเราคือเราไปลนไฟเนาะ ไปลนไฟแล้วมันสิหอมหอมแล้วก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำค่อยมาผัด สูตรพ่อกันนี่เป็นจั่งซี้นะครับ ตอนนี้ไปไสแล้วบ่รู้เพิ่นน่ะ ไปหาผักว่าซั่นวะ จักหาอยู่ไส คือผมบอกล่ะคลิปนี้ผมสิถ่ายลงแบบเรียวๆเลยถ่ายลงแบบต่อเนื่อง อาจสิบ่มีการตัดเนาะครับหรือว่ามีการตัดก็ ส่วนน้อย คือผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเลย จักนาทีก็สร้างมันจนกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเสร็จพู้นล่ะ โดนก็สร้างมันเนาะ อดสาเบิ่งเอาโลด มาแล้วมาแล้ว บ่พออีก เอาอีกเดี๋ยวนี้มาเคลียร์
อยากได้หลายก็อยากได้หลายเว้ย
ฮะ อยากอีกเดี๋ยวเคลียร์ อิหยังอะนะ
อีตู้
ใส่บักเขียเอ้ยบักเขียนั่นแซ่บนะ ผักอีตู ผักอีตูผักบักตู ผักบักตูผักอีตู เอามันหมอใหม่หรือบ่ที่นี่
น้ำแห้ง
สดน้ำเลยเนี่ย เอาแบบสดน้ำพร้อมเลย
โอ้ก็สดน้ำนะ
เออ
อันนี้ขั่ว
อันนี้ขั่วให้มัน
ขั่วมันสุกก่อน
มันสุกบ่นี่
สุกแล้วก็ตั้งน้ำ
ฮะ
ขั่วมันสุกก่อน
ขั่วสุกก่อน พอสุกแล้วไหนน้ำใส่ แต่เมื่อกี้ใส่ไปหน่อยนึงแล้วเด้มันบ่
ใส่ขั่ว
ใส่ก็ใส่ไปหน่อยนะมึงเด้ กดบุบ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 หอมอย่างเดียวนี่ อยากให้หอมทะลุจอพวกนี้ ไฟไหม น้อยๆนี่ยังดีนี่แต่หายังว่าปิ้งดีนะ
เมื่อเดี๋ยวคนเดียวสิ หน่อย นี่มาไทยเบื้องหน้าสิ
ฮะ
นี่มาไทยเบื้องหน้าสิ
กูมีคอนเทนต์เขาไทยไอ้ผู้เฒ่าเว้าคำคมแหมพ่อ ผู้เฒ่าเว้าคำคมนี่คนเบิ่งหลายๆเนี่ย มีคำคมนำเขาบ่ ฮะ เอามาเรียกคำนี้คำคมนี่
โลกบ่เป็น
ฮะ
เอาได้
เอานี่เติมน้ำนะครับนี่เติมน้ำจากที่สุกแล้ว สุกแล้วพอกันก็จะเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำ
รอก่อนนะ
เติมหลายบ่เติมอันนี้คือเอาเลยบ่นี่เติมพอได้สดบ่
เอาละ
นี่ก็เติมพอได้สดเลย นี่คือน้ำเอาเลยนี่ โอ้ยเหลืองดีแฮง เหลืองดีครับ มันเหลืองกบกับเหลืองดี นี่ก็สิ เด็ด ผักอีตู เป็นผักอีตูไว้ใส่
นึกสดแซ่บบ่เอาน้ำมาใส่
นะ
ใบมาใส่สี่ห้าใบ
เออคือได้ล่ะ
โอ้ยคักยังแล้วบ่วางซ่อนเลย บอกให้
คืออยู่ เมื่อกี้พ่อกันบอกว่า คันผู้ใดอยากแซ่บกว่านี้เด้อ สมุนไพรน่ะ จัก2-3ใบ4-5ใบใส่มาเลยซั่นว่า จะได้ไปนี่
น้ำฟุดแล้วน้ำฟุดไม่ใช่
เอาถือกล้องไว้ให้นะ เอาถ่ายให้พี่น้องมึงนะ เออถ่ายเบิ่งนะทั้งถ่ายถ่ายเบิ่งนะบอกเพิ่นนะ
ได้ละ <coughs> ห้วยว่าว่างเลย โอ้
แต่ก่อนก็บอกเลยเนาะ คุยหยังก็เพิ่นคุยไปเลย
นี่ผักอีตูกับเขีย ใส่ที่หลังหม้อฟุดแล้วจังใส่ หม้อเดือดๆเลย
เห็นบ่ เห็นบ่เขากล้อง โอ้ยแม่
อ้ายโอ้ยังแล้ว โอ้เป็นเอาพ่อครัวเนาะมันแต่เฮ็ดซั่นตัว นี่
บอกกับเพื่อนไปตัว
โอ้ไผล่ะบ่มีคนอ่ะ
เออนั่นล่ะ
<coughs> มีแต่หม้อ
เอา
อู้เสียหลายแท้
ลายใส่ดูนี่3ใบนึงนี่4ใบนี่มัน ล้อยังนี่
ไว้ก็รอหม้อเดือดพุ่นแล้วเนาะ
มันกระเดียดตัวนั่นนะ
ไว้เดือดแห้งๆพุ่นแล้ว ฉันบ่เขียงก็ด้านด้านตัวเนาะ
อันนี้เอานี้มาใส่ความนะครับนี่ใส่ความออกซื่อบ่ได้ออกซื่อนี่ติดเหลียง
คันบ่เขีย
บอกซื่อ
หม้อบ่ด้าน
ล้างเลย
หม้อบ่เดือดบ่เขียก็ด้านก็ดำ
โอ้ไอที่มันไอเวลาเขาต้มแม่นว่าต้มบักเขีย มันสิมักดำ
ดำแล้วมันหม้อ
เอาอันนี้ให้ความรู้จักหน่อยนะบักเขียดำเกิดจากหยังเวลามันดำเห็นบ่นวลมันสิดำบักเขียดำข้างนึงมีเด้
เออมันก็เกิดจากหม้อบ่ทันร้อนเอาใส่นั่นล่ะ
ฮะ
คันหม้อร้อนแล้วเอาใส่น้ำจ้างก็บ่ดำ เอาจนร้อนก่อน
ต้องให้น้ำมันเดือดก่อนให้ร้อนก่อนจะจังใส่
แต่ว่าคนสิใจร้อนทำไง
คนที่ใจร้อน เบ้ยฮู้จักใจร้อน
ใส่ก่อน
อันนี้เดือดแล้วใส่บักเขียงไปครับนี่ สิใส่ก็บ่บอกได้บอกคันสิใส่เพิ่นก็ใส่โลดเดียวนี่ ใส่บักเขือลงไป
ใส่สิบ่
ดูได้ที่นี่ ใส่ผักอีตู สมุนไพร
ครบแล้วจบ
ที่เหลือกะ ร้อยมันสุกกับผมนี่
ว่าเจียดอีกทีนึง
ปรุงเลยวะนี่ ปรุงแล้วบ่ อ๋อ ที่เหลือกะ
สุกแล้วไปกินมันตัว
ฮะ
สุกแล้วเลียดด้วยปะเนี่ย
นี่แหละครับนี่ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน รอให้มันสุกก่อน อันนี้มันกำลังเดือดอยู่ เพราะว่าปรุงก็ปรุงไปตอนที่ให้เบิ่งนั่นล่ะ ปรุงไปแต่ตอนค้างแล้ว อีกเทื่อนึงพอมันสุกปุ๊บเรามาซิมเบิ่งคันจืดกะใส่น้ำปลา คันพอดีกินเลย คันเค็มก็เติมน้ำ เอา เดี๋ยว ตอนมันสุก ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งสิมาซิมให้เบิ่งครับ ว่ามันสิแซ่บบ่สุดพอกัน กับเมนู อ๋อมกบ อ๋อมกบ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนมันสุก มา หลังจากที่ปรุงแล้วครับผมสิพาซิมมาที่นี่ สุกแล้วครับผม คุณ เบิ่งคุณ โอ้ยเดี๋ยวแซ่บแฮงอีหลีเลย คุณน่ะเบิ่งควันพุ่น หุยหุยหุยพุ่น อ๋อมกบครับผม แซ่บบ่แซ่บนี่ มักตรงนี้เด้น้ำมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองแน่นี่ สุดยอดอีหลีหม้องนี้ เดี๋ยวเราสิมาซิมกันครับมันสิแซ่บบ่แซ่บมา เดี๋ยวสิซิมเบิ่งสิแซ่บบ่ ฮ้อน ฮ้อน มันฮ้อน แซ่บ แซ่บครับผม สุดยอด ผ่าน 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 สามผ่านเลยครับผม กับ อ๋อมกบ สูตรพ่อกันครับผม สุดยอดอีหลี ใครอยากเฮ็ดกินครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อรับรองแซ่บครับผม ขอบคุณครับ แซ่บ